เอาความจริงที่คุณใส่จริง ๆ เลย คุณวัชระไปแบบไหนคะ เอาแบบเฮ้ยเวลาฉันไปทุกคนทำตัวเหมือนความจริงอะว่าคุณเข้าไปในคุณจะใส่เสื้อตัวนี้เมื่อไหร่คะเสื้อดำออกกิจกรรมข้างนอกโอเค อันนี้กิจกรรมข้างนอก แล้วคุณจะใส่ประมาณไหนเนาะ ท่านค่อนข้างจะดี อาจารย์แนะนำว่าคุณวัชระปลดกระดุมแบบนี้จะดูผ่อนคลายกว่า เพราะคุณวัชระเป็นคนหน้าตาหล่อนะ ลองแบบนี้ คุณวัชระลองแบบนี้ คุณวัชระลองใส่ซิปให้เพื่อนดูสิคะ ถ้าคุณจะขึ้นแบบนี้ แบบนี้แปลว่าไม่มั่นใจตัวเอง เอายังไงสักที ขึ้นก็ขึ้นเหมือนอย่างนี้เลยค่ะตัดเย็บโปโลของแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน ปกคนนี้ก็อ่อน จุดเด่นของที่นี่คือสีม่วงสีเดียวกับแบรนด์อาจารย์เลย ดังนั้นถ้าคุณใส่เสื้อดำสิ่งสำคัญที่สุดให้เห็นความเป็นม่วงบ้าง แต่ไม่ใช่ม่วงปลายชาย ใส่ได้สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือแบบนี้ แต่อาจารย์อยากให้คุณวัชระผ่อนคลายขึ้นมาอีกหน่อย ผ้ามันนิ่มไปหรือผ้ามันแข็งไป โอเคนะคะหนึ่งนะคุณวัชระดูนะหนึ่งสองสาม ดู relax กว่าไหม เพราะว่าสีของเสื้อสวยด้วย มันเป็นสีของการไล่โทนอ่ะเพื่อนๆดูชอบแบบนี้มากกว่าไหมคะสองแบบได้ เมื่อไหร่ก็ตามจะไปเป็นทางการมากๆหน่อย ก็ใส่ซิป แต่ซิปก็ต้องขึ้นสุด ไม่เอาแบบ เล็กๆน้อยๆอ่ะ เราจะเป็นผู้บริหาร โอเคคุณวัชระดูดีค่ะ